บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ Thai Fight มวยไทยสู่สากล มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะในร่างกายทุกสัดส่วนเป็นอาวุธทั้งในเชิงรุกและไม้รับ และในปัจจุบันได้มีการจัดการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และช่วยสร้างศิลปะแม่ไม้มวยไทยสู่มาตรฐานสากล
ซึ่งไทยไฟท์เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกีฬามวยนะครับซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่เชื่อมโยงกับ ชาติไทยของเรามาอย่างยาวนาน
ไทยไฟท์การแข่งขันมวยไทยที่ยังคงรูปแบบความเป็นต้นฉบับของมวยไทยดั้งเดิม ศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความโดดเด่น สร้างความตื่นเต้นเร้าใจแก่ผู้ที่ได้รับชม
มวยไทยต้องบอกว่าเป็นศิลปะนะครับ แล้วก็เป็น กีฬาที่เป็นของไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิม การจัด ไทยไฟท์ในครั้งนี้เนี่ยมันรวมถึงการจัดที่เรียกว่า Thai Fight to the World ซึ่งจะเอาตัวไทยไฟท์เนี่ยที่เป็นกีฬามวยไทยที่เป็นกีฬามวยไทยประยุกต์นะครับ มีการ เล่นกันสามยกเนี่ยไปเล่นในประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ เราจะถือว่าเราได้นำศิลปะกีฬาไทยเนี่ยได้ก้าวไปสู่ การการให้คนต่างชาติเนี่ยได้มีการสัมผัสกีฬาไทยที่ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
มวยไทยคือกีฬาประจำชาติไทยที่ต้องได้รับการสนับสนุนและเผยแพร่ เพื่อให้กีฬาที่ยิ่งใหญ่จากแดนสยามนี้ เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
ซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้พาเอาคำว่า Thainess หรือว่าความเป็นไทยเนี่ยให้มันเรียกว่าดังไกลไปทั่วโลกนะครับอันนี้คำว่า Thainess เนี่ยมันก็มีความหมายอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นคำว่า Thai Fight ซึ่งเป็นเรื่องของมวยไทยเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากๆเลยว่าเป็นการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้แบบไทยๆ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน